สวัสดีครับ มื้อนี้ พบกันอีกแล้ว ผมว่าสิมานี่ละใส่ปุ๋ย รับรวงครับ เดี๋ยวก็ติดตามไปนำกันครับ มื้อนี้ผมเตรียม เตรียมเสบียงมาพร้อมครับ ได้ อาหารมาพร้อมเดี๋ยวมาให้กินอยู่ทุ่งนานี่ละ บรรยากาศทุ่งนานี่แหละครับ คันฝนบ่ตก คันฝนตกก็เข้าบ้านครับ เบิ่งหญ้านะอู้เขาผมหญ้าหลายคักครับ หญ้าแห้งหญ้าแห้ง หน้าฝน มึงเนี่ย มึงเนี่ยมันแต่หญ้า เดี๋ยวผมไปตันน้ำก่อนเพราะว่าสิใส่ปุ๋ย เทียมันหัวเดี๋ยวผมไปตันนะรอตันน้ำรอนั้นก่อน เดี๋ยวติดตามไปนำกันครับ หารอตันน้ำก่อนครับ ฝนเป็นตะตกอยู่ได้มือนี่ครึมครึม เช้าก็ลิ้นอยู่มื้อคืนก็ลิ้น ข้ายันบ่ตกแห้งพอได้ใส่ปุ๋ยอยู่ ยังติดตามไปนำกันครับ ว่าผมจะได้อิหยังกินเนี่ย ก่อน โอ้ ขาดขั้นหัวหนึ่งอันเหี่ยแตกเหี่ยแตน ขาดปองหมกใหญ่คือเก่าหมองเก่าล่ะครับพูน ขั้นเก่า ขาดบ่อยู่จักเที่ย เดี๋ยวบัดนี้ผม ใส่ปุ๋ยแล้ว มึงเสบียงผม เตรียมเสบียงมา ที่ได้กินวะฝนบ่ตกก็ได้กินอยู่นี่ละ อาหารเนาะมันอยู่ในนี่ก็มีได้นี่ ต้องมีอย่างสักอย่างละกุ้ง กุ้งปลาซิว กระปูได้หยังก็เอาอันนั้นละมื้อนี้ ครับติดตามไปนำกันเดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยก่อน อากาศคือมึงสิเอ้าขนาดนี้นี่ ผมไปเฮ็ดเวียกแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเหงื่อแตก ที่สองให้แล้ว หญ้าหลายครับ ล่าหัวมัน ตามสภาพครับ อุ้ย ห้อยอย่างวะ อุ้ยเป็นห้อยเลยขุด เห็นบ่ครับ หอม อันนี้บ่มันหนูได้นี่ครับ อาจจะเป็นงูเหลือมครับขุด ขึ้นไปส่งนี่งูคือห้อยงูเหลือมครับขุด บางคนติดตามห้อยมันไป ขุด เรื่อยไปเรื่อยไป เรื่อยมานี่เรื่อยไปหันแหวกไปพุ่นอู้น พุ่น งูเหลือม ตัวใหญ่อยู่นั่นนี่ มาหากินหนู สงสัยเพิ่นมาหาอะไรกินหนู กินหนูกินนกกลางคืนนะครับ เรื่อยไปพุ่น เรื่อยพุ่นพุ่น พุ่นไปเกี่ยวพุ่น เกี่ยวงอขึ้น มา ห้อยเข่ามุนอยู่นี่สงสัยได้หนู พุ่นละเพราะเพิ่นขึ้นมาจากพุ่นละเปล่าพุ่น ฟังเปล่า มองอยู่หลายครับเป็นธรรม อาหารก็เยอะ อาหารอุดมสมบูรณ์ สนุกแท้ครับงูเหลือมตะกี้บ่มีได้ครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่ให้พุ่นให้นี้ใส่ให้ง่ายก่อน ครับ ดังไฟไว้ก่อน จืดแต่ว่า ดังติดปะเนาะ ดังไฟไว้ย่างเนื้อ ย่างเนื้อกับตำบักหุ่งครับมือนี่แซ่บๆครับ เด้อครับมากินน้ำกัน ย่างเนื้อกินกับตำบักหุ่ง ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วล่ะ อืมได้แนวออยไฟมา มานำกันบ่วะนี่ ว่ามานำกันคือสิบ่เข้ากันวะ แต่ว่ามีห้อยหยิบ ห้อยหยิบ โอ้แม่น โอ้โอ้ทางปีจังสิแม่น <laughs> <laughs> ความพยายามสูงมาก หยิบหลอบเลย แนวอ้อยไฟผม ได้มาเถอะ มันไหลมาน้ำคลองครับ เดี๋ยวผมติดไฟก่อน หมูว่าจะติดว่าติดเจือน ติดไฟไว้ยังสิไปหาบักฮุงมา ติดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปหาบักฮุงก่อน หามะละกอก่อนครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆเหมือนกันครับมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ย กินข้าวปลาเลยครับมื้อนี้ พาพี่น้องมากินข้าวปลาได้มื้อนี้แซ่บๆครับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับไอ้ ย่างซี้น ย่างซี้นลืมเกลือจัง บ่เป็นหยังครับหมักปลาแดกเอา ปลาแดกมีอยู่ แล้วครับบักหุ่งก็มีได้นี่ มีพร้อมเลย อาหารของเรา ซุปเปอร์มาร์เก็ตดีๆนี่เอง ขึ้นมาใหญ่ซะละ กินเบิดวะ แต่หน่วยบักใหญ่แท้น้อบัดทีนี้เนี่ย มันใหญ่เด้อนี่นี่ ผมย่านกินบ่เบิดเว้ยเอาหน่อยหน่อยๆเห็นแล้วเห็นแล้ว เกิดก้อนหมูหน่อยก็หมู นี่ ได้แล้วหน่วยนี้ซุมนี้จะใหญ่ๆครับ เนี่ย แซ่บๆได้บักหุ่งตัวนี้กรอบดีครับค่อยดี ตำแซ่บ เดี๋ยวผมไปหาเก็บผักก่อน ตักกินกับตำบักหุ่งก่อน เอาคักเลย เหงื่อไหลบ่หยุดเลย ลมก็บ่มีลมนิ่งเลย สงสัยฝนสิตกอีกอะ บ่เกินบ่ายแล้ว จะตกแห้งเด้อเราก็ใส่ปุ๋ยไป นะเก็บผักบุ้งนี่ละ ตามคะน้านี่แหละ กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ อ่อนอ่อนเลย นะครับ มันเป็นโรคมันเหลืองๆแต่ว่ามันก็หายเศร้าแล้วล่ะ ถ้ามันบ่เศร้ามันสิเหลืองตายเลยถ้ามันเป็นหนักๆใกล้อยู่มันฟื้น ใส่ปุ๋ยรับรวงเรียบร้อย รอแต่เกี่ยวอย่างเดียว รอรถเกี่ยวอย่างเดียวทีนี้ อันนี้ช่วงนี้มันแบบมันเริ่มสิถอกแล้วนี่ ช่วงนี้ผมบอกกานำเพิ่นมาดำ ซื้อกามาดำนี่ ถอกก่อนแล้ว บ่เป็นหยัง แต่มันแก่ก่อนอีหลีก็ เอาเกี่ยวเกี่ยวเอาครับเกี่ยวมือเกี่ยวเอา บ่ยากครับ เด้อยอดอ่อนๆ ผักกระแยงกระแซ่บเด้กินกับตำบักหุ่ง ผักกระแยงหอมหินๆ อ่อนๆ พอกินบ่เบิด ครับ ตั้งไฟติดฝานบักหุ่งก่อนครับ ลืมเอามีด ถ้าอยู่มีอีโต๊ะ ลืมมีด ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ตำบักหุ่งแซ่บๆนำกัน ชีวิตแบบบ้านๆครับ กินข้าวปลาครับ กินข้าวปลานำกันครับ แซ่บแน่นอนครับ ไฟติดแล้วผม เอาคักมื้อนี้บ่มีลมเลย ฝนสิตกอีกเด้อ เอา อากาศ แก่แล้วเท่านี้ก็ใกล้สิเหิมแล้ว เป็นก้อนหมู่แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ ต้องเป็นรุ่นแต่หน่วยบ่ใหญ่ ทำการย่างเนื้อกันครับ ครับไม้หีบผม ผ่าสามนี้ สามงามเลย หมักปลาร้าครับ หมักปลาแดกครับแซ่บๆ เพิ่มเกลือ ครับ เราต้องหาแนวมัดครับ นี่ครับ เรียบร้อย นี่ครับ ไม่ต้องใส่แนวมัด เป็นผ้าสองอันจะมันต้องใส่แนวมัดผ้าสามอัน ผ้าสามเหลี่ยมนี่ครับ ไม่ครับจึงสีอยู่เลยครับ อย่างควนไปก่อน ครับได้ประกอบมาหน่อยหนึ่งไปเจ็บหนึ่งหัน พุ่น ต้นพุ่นละ พุ่น ต้นใหญ่ๆพุ่นละพุ่น โดกโดกเลย จังหน่อยมันสุกเนี่ยโอ้ยคนมาเจ็บ แซ่บเลยครับประกอบตัวนี้มันสิบ่ฝาดครับมันสิออกสมๆใส่ก้อยปลาจังหน่อยนี่ น้ำปลาพกนี่ ใส่ก้อยปลาแซ่บ ไฟก็ยังบ่ทันได้นั่นเท่าใดดอก ผมย่างอันนี้ไปก่อน ฮะ อันนี้ค่อยลอกกอไฟมา มาสวยแท้ มาเลาะหน้าคน <laughs> ย่างเนื้อ เออ เราก็เลาะมาหั่นเอากันแท้
มาหัน เออไปหันมาหันบ่ได้มันน่ะ
บ่ มันแค่
แต่ว่าสิมาน้ำพ่อกับบ่กล้ามามานี่มานี่มานี่คือเก่า เก่า มาทางนั้นนี่ก็มาทาง บ่กล้าบ่กล้า เออ มันจำเป็นเนี่ยมาทางนี้ก็สิมา
<laughs> บางทีมันพังเจ้า
มันจำเป็น เฮ็ดข้างบักเขียให้ไม่ร้อน
โอ้
อันนี้ มันมาช่วยครับแท้ เออเอาไปบ่ได้เพราะว่ามันลงทั้งเอานั่นไปข้อขีดให้เอาข้างออกลงไปเอารถเป้าไป มันลงทางนี้ถ้ามันลงทางไหนให้สิครับ
มันพาเจ้าลง
ฝนตกถ้าฝนตกกันสิเข้าบ้านอยากเข้าบ้าน
เอ
นี่ยังสิเฮ็ดกินกินข้าว
อย่างเนี่ยเออ
ข้าวเที่ยงบ่
ไป เออไปมาใส่ปุ๋ย
มันกินข้าวเที่ยง
ขี้ข้านขี้ข้านของเมียก็เลยเฮ็ดกิน
มันสิสุกบ่ล่ะนั่นปิ้งนี่ยัง
สุกเนื้อเนื้อ
เนี่ย
กินนะกินข้าวนำข่อยวะ
เออเอาเนี่ย
ฮะ เอาบักหุ่ง
ใจออกมาก็นี่แก้เบิดแล้วบัดเนี่ย
อืม
เออสิมาใส่ปุ๋ยใส่แล้วบัดนี้
ได้แล้วได้แล้วแล้วกินข้าวก่อนยังสิเข้าเมือว่าซั่น
เขาเขาอีหยังนี่เขาเศร้าบ่
ข้าวเที่ยง
มันเสียงหยังบ่ทันเสียง
จักโมงบุนี่ จักโมงบุนี่เฮ็ดเล่นไป
เออ
หญ้าหลายบ่
พวกนี้หยาเลย
พวกนี้สุดนี่โอ้ข้อย
ฉีดยาบ่นี่
นี่
เขาอีเตี้ยบ่นี่เออมันก็ยังดีอยู่เขาอีเตี้ยของตาเศษคือลมเนี่ยเนี่ย
ถ้าข้อยเข้าเข้าปีนี้ข้อยเข้างามแต่ว่ามันเป็นโรค
เป็นโรค ใช้ยูเรียบ่
หือ
อย่าใส่
ข้อยใส่ไอ้
เห็นว่ามันตายเลย
กินข้าวทงมันจั่งแซ่บว่าซั่นโอ้ร้อนเจ้าไปเอาไม้ไสบ่ยินเด้
นี่ข้ามมาได้แล้วยามมื้อแลงมึงไหม
<laughs> หูบ่ค่อยดีเป็นหยังน้อยลากมาเอาไม้แต่สุกบ่ย่างไปเรื่อยๆใกล้แล้วใกล้แล้วย้อยจดๆแล้วอืมนี่แม่จะเป็นตาแซ่บมาเด้อครับมากินนำกันตำบักพริกกันครับใส่ลงไปใส่ลงไปกรอกครับกรอกบ่ทันสุกหรอกครับมันหล่นเองเปรี้ยวเลยเปรี้ยวๆครับเปรี้ยว ว้าว เหลืองอุยหุยเลย ตำบักหุ่งต่อเฮา หาได้กลับมาเด้อ กินข้าวปลานำกันเด้อ แซ่บแน่นอนครับ ใส่มักเนื้อนึงหั่นละ อ้าวลืมบักถั่ว ลืมบักถั่วลืมบักถั่ว บักถั่วอยู่นี่ล่ะผมปลูกทิ้งไว้ บีลงไปเลย บีเลยบีเลย มันก็จำจั่วจั่ว แดงเลย ขึ้นต่อขึ้นต่อ ขอใช้หลายๆครับ เห็นบ่ครับ แต่กินบ่ครับปุ้ยแดงจริงคือ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ตำตัวเนี้ยตัวเนี้ย มาครับเรียบร้อยแล้ว ครับตำบักหุ่งแซ่บๆครับ มาครับมาครับ แซ่บๆนำกันครับ ข้าวเที่ยง มาเด้อครับ ข้าวปลานำกันครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆผัก งามๆเลยผักบุ้ง อืม แซ่บ ฮ้อนก็ฮ้อน อากาศมันออกครับมื้อนี้ อืม หนึ่งอย่างใหม่ๆเลย อืมแซ่บอีหลี ข้าวปลามันแซ่บอีหลีตัว ผักพายครับ อืม อืม บรรยากาศยังสิหายากครับ น้ำไหล อืม บรรยากาศสุดยอดเลย ตำบักหุ่งก็แซ่บ ย่างเนื้อก็แซ่บ ผักกะแยง ผักกะแยงคุยกับตำบักหุ่งกันนะแซ่บ อืม อยากกินมั่งแซ่บนะ ผมมักปลาร้า แซ่บคือกันนะหอมคือกัน ลองเบิ่งนะครับมักปลาร้า ผักหาเก็บรอนี่ละ เยอะแยะเลย ผักไผ่ กอกก็มี ครบเลย กระปูน้อยนะผม ผมบ่กล้ากิน มันตำบักหุ่ง แซ่บ แต่ก่อนผมเคยกินอยู่ เดี๋ยวนี้สารเคมีเยอะบ่กล้ากิน เชื้อโรคมันหลายครับ ตำบักหุ่งมันบักหุ่งมันกรอบ ตำแซ่บ มาครับมากินนำกันข้าวเที่ยง เฮ็ดเวียกมาเมื่อยมากินข้าวแล้วแซ่บ กินอยู่ทุ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับ มากินข้าวปลาแซ่บๆครับ แซ่บอีหลีครับมันแซ่บอีหลี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ช่องของผมครับ คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามกันเด้อครับเด้ออย่าลืมรับชม สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ